สวัสดีครับผม ดร.สุธาแพรศรีครับ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ โรงพยาบาลของเรา เป็นโรงพยาบาลที่มีผู้ใช้มารับบริการเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียว เรามีแพทย์ให้บริการทุกวัน เรามีทันตแพทย์ เรามีพยาบาล เรามีนักกายภาพ เรามีระบบงานแพทย์แผนไทย ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เรียนรู้ดูงานในระดับประเทศมาอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสนำผู้พิการมาช่วยงานในโรงพยาบาลของเราหลายคนด้วยกัน หลายคนก็คือมีอยู่ประมาณอยู่สามคนด้วยกัน คนแรกก็จะเป็นผู้พิการทางหูก็จะเป็นแม่บ้านเป็นผู้หญิง คนที่สองก็จะพิการทางสายตาเราก็ให้ไปนวดแผนไทย คนที่สามก็คือน้องชาวลิตยาวิระนี่แหละครับ ชื่อเล่นชื่อบิ๊กแอด นะครับ น้องชาวลิต ยาวิระหรือบิ๊กแอดเนี่ยนะครับ เราได้รับมอบหมายให้ทำเรื่องการดูแลผู้ป่วย บิ๊กแอดเนี่ย เขาจะมาเช้ามาก เริ่มต้นจากตั้งแต่7โมงนะ7โมง7โมงครึ่งเนี่ยเขาจะมาทำงานเลย เขาจะมากวาดใบไม้ มาทำความสะอาดช่วยแม่บ้าน นี่ทุกวัน หลังจากนั้นประมาณ8โมงเนี่ย ผมก็จะจัดให้เขาได้ service คนไข้ บริการคนไข้
สวัสดีครับ
ดูแลคนเฒ่าคนแก่ พยุงคนแก่ ดูเรื่องวีลแชร์ เขามีความพิการด้านแขนไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ ด้านซ้ายเนี่ยเขาไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่าด้านขวาแข็งแรงมาก แล้วก็เอาด้านซ้ายเนี่ยช่วย เขาถือว่าเขาแข็งแรงนะ เขาเป็นนักกีฬาด้วย เขาแข็งแรงทีเดียว เขาเดินได้ แบบเป๋ๆหน่อย แต่เขาก็ช่วยงานได้ เขาช่วยงาน ดูแล คือโรงพยาบาลเราจะมีคลินิก ให้บริการทุกวัน คลินิกเบาหวาน คลินิกสุขภาพจิตเด็ก Well Baby คลินิกดูแลเด็ก คลินิกกายภาพ เหล่านี้จะหมุนเวียนไปให้เขาช่วยดูแล นะครับ โดยเฉพาะคลินิกกายภาพบำบัดเนี่ยเขาจะสนุกมาก ได้ไปช่วยเหลือผู้พิการในการลงธาราบำบัด นะครับ ช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่มากายภาพบำบัด ขึ้นรถลงรถเนี่ยเขาพยุงได้ ก็จะเวียนกันไป ในช่วงบ่ายของทุกๆวันเนี่ยเขาจะมาช่วยกวาดใบไม้ เนื่องจากว่าต้นไม้เราเยอะ ช่วยเดินแฟ้มไปสำนักไปกองต่างๆ ไปเทศบาลมั่ง มาโรงพยาบาลมั่งนะครับเขาจะเชื่อมโยงเหล่านี้ เรื่องการพัฒนาศักยภาพเนี่ย เมื่อมีการอบรมต่างๆเนี่ย Big Ass เนี่ยจะเข้าไปฝึกอบรม ไปฟัง ไปนั่งรับการอบรม เติมเต็มความรู้ ทัศนคติในการให้บริการที่ดี นะครับ การบริการที่ดีอย่างไรนะครับ mindset ในการปรับตัวอย่างไร เขาดีขึ้นทีเดียวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท PM Food มากๆนะครับ ที่ได้ ให้น้องชาวลิตยาวิระเนี่ยได้มาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลชุมชนตำบลดอนแก้วของเรา แล้วก็มีการ เรียกว่าได้รับความชื่นชมจากที่น้องชาวลิตยาวิระนะครับมาให้บริการคนเฒ่าคนแก่นะครับ ได้ดีมากๆนะครับทำให้การบริการของเรามีความน่ารักได้รับความชื่นชมจากผู้รับบริการโดยทั่วไปต้องขอขอบคุณบริษัท PM Food อย่างมากนะครับขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
นะครับไม่ใช่สารเลยนะครับ ชื่อผม
ชื่อ ชื่อเล่น
จะได้ไม่นะครับ
โอ้ พี่แอนมาทำงานที่นี่สนุกไหม
ฮัลโหล
ชอบทำงานที่นี่ไหมครับ
ขอบคุณนะครับ คุณ ครับ
ที่ให้ทำงานที่นี่
งานที่งานนี้ อะไร คุณครับ ครับ